ไพลสามสิบกรัมขมิ้นชันยี่สิบกรัมใบพลับพลึงสิบกรัมตะไคร้ห้ากรัมการบูนสิบกรัมเกลือแกงสิบกรัมโอ้โหตายละนี่จะไปหาซื้อจากไหนในบางอย่างเพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ทำอะไรเหรอคุณนายมด จะไปทำแกงส้มต้มยำเลี้ยงใครเหรอเนี่ยสงสัย
นี่พี่ตั้ม มีความรู้บ้างปะเนี่ย
ทำไม
ต้มยำที่ไหนเขาใส่การบูนเคยกินแล้วไง
อือหื
คืออย่างนี้พี่มดจะไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ได้ยินว่าท่านเนี่ยนะปวดข้อเข่ามาหลายวันแล้วเดินไม่ได้เลยเลยคิดว่าจะซื้อแบบลูกประคบสมุนไพรอย่างนี้ไปฝากไง
อ อืม อ๋อ
นวดนวดประคบประคบเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นมั่ง
อือหือถ้าพี่มีหลานสักคนน่ารักอย่างนี้นะรักตายเลยอะ
อ่าชัวร์ดิพี่
ว่าแต่ว่าไปซื้อที่ไหนอะฝากสักลูกสองลูกได้ป่ะหลังๆพี่ปวดหลังอะอยากจะไปนวดแผนโบราณนะยังไม่มีเวลาไปเลยอะเธอใช้งานหนัก
โอ้โหพี่ตั้ม ไม่ต้องไม่ต้องแนะนำอะไรดีๆให้เอามา
อะไรหรอ
อย่างแรกพี่ลดความอ้วน คือชีวิตพี่เนี่ยนะจะดีขึ้นมากเลยพี่หนูจะบอกให้ไปลดความอ้วนก่อนอย่างแรก
นี่เธอมาถึงก็ให้โจทย์ยากพี่เลยนะจะบอกให้ว่าพี่ลดอยู่แต่รออีกนิดนึงเดี๋ยวเธอจะค่อยเห็นผลให้มันดีขึ้นดีขึ้น
รออะไรพี่ตั้ม นี่รออะไรเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วนะพุงพี่เนี่ยนะไม่เล็กแถมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยพี่ตั้มรู้ไหมว่าไอ้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคนอ้วนได้ง่ายกว่าคนผอมนะ
อืม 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 อืม
คนยิ่งอ้วนยิ่งมีสิทธิ์มากนี่พี่ตั้มน้องนึกภาพเนี่ยนะตอนพี่ตั้มแก่ๆเนี่ยนะพักผ่อนยาวถือไม้เท้าคลำหาทางเนี่ยเดินไม่ได้เนี่ยนะ
อืม อืม
เออก็เท่เหมือนกันเนาะ
คำก็อ้วนสองคำก็แก่จะบอกให้พี่ไม่วันรอถึงวันนั้นหรอกเมื่อวันก่อนไปเที่ยวภูเก็ตมาไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งเก่งมากเลยมดเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนี่แหละ
ก็พี่อ้วน อืม ค่ะ อืม
พี่ก็เลยเชิญคุณหมอเนี่ยมาเยี่ยมชมที่รายการเราเดี๋ยวเธอเตรียมคำถามเยอะๆในเรื่องนี้เลยนะเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
หรอ โอ้โห เลิศไปเลยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องคำถามน้องมีไว้อยู่แล้วในหัวคุณหมอมาถามได้เลย
อืม โอเคเยี่ยมมากถ้าอย่างนั้นระหว่างรอคุณหมอมดเราไปชมสกู๊ปจากทีมงานก่อนเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันคืออะไร
เออ ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ข้อเข่าเสื่อม หมายถึงการที่กระดูกของเข่ามีการเสื่อมสภาพ ทำให้กระดูกอ่อนไม่สามารถเป็นเบาะรองรับน้ำหนักได้ เมื่อมีการเคลื่อนไหวของข้อเข่า ก็จะเกิดอาการเสียดสี และเกิดการสึกหรอของกระดูกอ่อน ผิวของกระดูกอ่อนจะแข็งไม่เรียบ เมื่อข้อเข่าเคลื่อนไหว จะเกิดเสียงดังในข้อ เกิดอาการเจ็บปวด หากข้อเข่ามีอาการอักเสบ จะมีการสร้างน้ำข้อเข่าเพิ่ม ทำให้เกิดอาการบวม ตึง และปวดข้อเข่า สุดท้าย ผู้ป่วยก็ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงในการเดิน ข้อเข่าเสื่อมจะเกิดในผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ แต่การใช้งานข้อเข่าจำนวนมาก เช่นการออกกำลังกายด้วยการวิ่งหนักๆ หรือการเล่นกีฬาบางประเภท ก็เป็นสาเหตุข้อเข่าเสื่อมได้เช่นกันค่ะ